มาวันนี้เอาใจพวกคุณเลยนะครับเรียกร้องกันมาผมจัดให้แล้วนะ เออเอาใจพวกคุณเลยนะสายกระบะนี่ครับ หล่อๆสามตัวไป ไปดูทีละคันดีกว่า มาเอาตัวเขาเรียกว่า ตัวปีน้องๆหน่อยนะครับปีสิบเก้านี่ เอาปีสิบเก้าเลยนะจ๊ะเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะ ดูก่อนเลยนะครับโฉมนี้ เห็นป่ะ เออ โคตรเฟี้ยว จัดทรงเรียบร้อยเห็นไหม สี่ประตูนะเอาใจคนดูเลยมาดูจ้ะ ผมถ่ายไปแล้วนะคันนี้แต่ถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะจ๊ะ มาดูจ้ะ เปิดให้ดูกันจะๆนะจ๊ะทุกคันนะจ๊ะคลิปยาวนะจ๊ะบอกให้นะครับ กระบะเห็นไหมมาดูความเตี้ยเลียดลาด นะจ๊ะดูความเตี้ยความต่ำ เออคันนี้ไม่แพ้ใครนะลองดูดีๆถ้าพูดถึงความเตี้ยความต่ำคันนี้ไม่แพ้ใครเลย ถึงจะเป็นตัว S นะครับแต่เอาเรื่องอยู่นะ ลองขับดูแล้วนะครับเสียงใช้ได้เลย เสียงใช้ได้นะครับสตาร์ทให้ฟัง ลองฟังเสียงกันนะทุกคน ดูครับ นี่ไง มีเสน่ห์สุดๆนะครับ ปลายท่ออยู่นี่เลยเห็นไหม เห็นป่ะ มีเสน่ห์สุดๆนะครับคันนี้นะ เออ ดูครับคันต่อมา คันนี้จะ up change หน่อยนะ up change หน่อยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าคันนี้จะแต่งหนักๆหน่อยนะครับ ดูสังเกตกระจังหน้านะครับจะเริ่มต่างกันแล้วตาไฟจะเริ่มต่างกันแล้ว นะครับ อ่ะมาดู ฝากระโปรงครับคาร์บอนครับ เห็นไหม โอเคล้อแม็กครับตัวนี้ เห็นไหม เออสี่ประตูครับ cab four ครับตัวนี้ กุญแจรถอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะสี่ประตู cab four นะจ๊ะตัวนี้ สวยๆฮะ อ่าโอเคด้านล่างกันหน่อยด้านล่างกันหน่อย นะครับด้านล่างกันหน่อย นี่ครับ ตัวนี้กุญแจผมหาไม่เจอนะครับไม่เป็นไร ดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ นี่นะ ด้านในครับอันนี้ทุกจุดเลยนะ คลิปยาวนิดนึงนะครับพี่ๆคลิปยาวนิดนึงนะครับอยากให้เห็นทุกตัวนะ นี่ครับออปชั่นอันนี้ก็คือตัว S นะครับแต่ว่าใส่จอมาใหม่นะครับ อ่า โอเค มาดูคันสุดท้ายกันดีกว่า นี่เลย อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว L หน่อยนะ เห็นไหมครับ ตาไฟจะท็อปขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะ แม็กเวลครับ ทรงใหม่สวยๆเลยเห็นไหม อ่า ทรงใหม่สวยๆเลยหัวเกียร์เปลี่ยน เปลี่ยนเดิมได้นะครับหัวเกียร์เปลี่ยนเดิมได้นะตัวนี้เสียงมันอาจจะเบาๆหน่อย อ่าไม่ได้ไม่ได้ดังนะครับ คือคันนี้ทรงใหม่หมดเลย เห็นไหม พักกลางมี นะครับแต่เสียงเสียงโอเคนะ แม็กไลเนอร์มี เห็นไหมครับ นี่ครับปลายท่อ เอ่อข้างหลังติดว่าหกสิบปี anniversary นะครับ อ่ะโอเค มาดูราคากันดีกว่า นะครับมาดูราคากันดีกว่าตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า แอล ปีสิบเจ็ดนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับตัวนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน จัดไปครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูแคปโฟนั่นเองนะจ๊ะตัวนี้จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ปีสิบเก้า อ่า เขาเรียกว่าสามโฉมเลยนะ สามโฉมหล่อๆเห็นปะ โอ้โห โอเคใครสนใจนะครับรถจอดลำลูกกานะครับสามคันนี้ ใครชอบคันไหน แคปคันนั้นออกมาส่งเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับจัดหล่อๆจัดไปครับ